สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับกล้องติดรถยนต์ GNET G-ON 4 Pro กล้องติดรถยนต์ 4K บันทึกหน้าหลัง Made in Korea ผลิตในประเทศเกาหลีใต้ จุดเด่นของกล้อง GNET G-ON 4 Pro เนี่ยก็คือเป็นกล้องติดรถยนต์ที่มาพร้อมกับระบบ Cloud สามารถดูภาพสด ติดตามตำแหน่งของรถยนต์ได้จากทั้งในแอปพลิเคชันแล้วก็หน้าเว็บ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดจอดรถแบบเต็มระบบ สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ ถ้าใครติดตามช่องนี้มานานก็น่าจะเคยเห็นที่ผมรีวิวตัว GNET G-ON 4 ไปก่อนหน้านี้แล้ว ตัวนี้คล้ายเดิมครับ เพิ่มเติมคือมีการอัปเกรดเซนเซอร์เป็น Sony Starvis 2 แล้วก็มีการอัปเกรดส่วนประกอบภายในให้ทนร้อนทนทานยิ่งขึ้น ทนทานแค่ไหนนะครับ กล้องตัวนี้เขาก็กล้ารับประกันยาวนานถึง 4 ปี การใช้งานจะเป็นยังไงภาพชัดจริงไหมเดี๋ยวมารับชมกันครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากการแกะกล่อง Unbox กัน ก็จะมีตัวกล้อง GNET G-ON 4 Pro แล้วก็ตัวกล้องหลัง สายเชื่อมกล้องหน้าเข้ากับกล้องหลังเป็นหัว Micro USB ทั้ง 2 ด้าน โดยด้านที่เชื่อมต่อกับกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นด้านที่มีแท็กสีเหลือง ส่วนการเชื่อมต่อกับระบบไฟนะครับ ตัวนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์ แต่จะเป็นสาย DC ที่เชื่อมต่อกับระบบไฟรถโดยตรง ก็จะมีเป็นสาย ground VCC แล้วก็ ACC ซึ่งจะต้องไปเชื่อมต่อผ่านระบบ Fuse Tap นะครับ ส่วนหัวอีกด้านที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวกล้องก็จะเป็นแจ็คกลม แล้วก็จะมีชุดสกรูกับประแจหกเหลี่ยม เทปกาวสองหน้าเป็นอะไหล่1ชุด แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ สำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับระบบไฟในรถโดยตรง โดยไม่มีอะแดปเตอร์แยก ซึ่งถ้าใครไม่สะดวกเชื่อมต่อไฟกับระบบฟิวส์โดยตรงเนี่ยก็สามารถใช้ตัว OBD adapter ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นของ iRoad รุ่น IM 300ที่ตัวปลั๊ก OBD นะครับก็จะมีสวิตช์ในการเลือกการทำงาน ตรงสวิตช์ Vehicle นะครับก็จะเป็นประเภทของรถยนต์ EV ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ F ก็คือจะเป็นรถสันดาปนะครับรวมถึงรถไฮบริดด้วย ส่วน S กับ P นะครับก็คือโหมดการทำงาน S คือให้ตัวกล้องทำงานเมื่อรถยนต์สตาร์ทอยู่เท่านั้น ส่วน P จะเป็นการทำงานทั้งตอนที่รถยนต์สตาร์ทอยู่ แล้วก็ตอนที่ parking นะครับหรือว่าโหมดจอดรถด้วย ส่วน pin ของ OBD adapter ก็มีการเชื่อมต่อแค่ ground นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 12 โวลต์ ไม่ได้มีการไปยุ่งกับช่องที่เป็นข้อมูลอย่างเช่น CAN bus หรือว่า K-line แต่อย่างใด ตรงนี้ก็สบายใจได้เลยว่าถ้าใช้แบบ OBD2 เนี่ยจะไม่มีปัญหากับระบบคอมพิวเตอร์ของรถยนต์แต่อย่างใด ต่อไปก็มาดูที่ตัวกล้อง GNET G-ON 4 Pro ซึ่งเหมือนกับตัว GNET G-ON 4 เป๊ะนะครับสำหรับการยึดตัวนี้ก็ยึดเป็นระบบ plate สามารถถอดออกจากตัวกล้องได้ ด้านหน้าเป็นแถบ LED บอกสถานะการทำงาน ตอนการทำงานปกติก็จะเป็นไฟวิ่งช้าๆแบบนี้ แต่พอเวลาที่ตัวกล้องจับความเคลื่อนไหวได้ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับตัวเลนส์สามารถปรับองศาการมองได้ แล้วก็สำหรับช่องใส่ micro SD card นะครับเขาก็จะมีเมมขนาด 64 กิกมาให้ รองรับการ์ดสูงสุดที่1 เทราไบต์แล้วก็สำหรับสกรูกับตัวประแจที่ให้มานะครับ ก็เอาไว้ล็อกช่องใส่ micro SD card ตรงนี้ก็เผื่อมีคนแอบถอด micro SD card ออกไปเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ ส่วนสำหรับด้านหลังก็จะมีช่อง OBD2 ช่องต่อกล้องหลัง ช่องต่อไฟ DC แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Wi-Fi dongle นะครับสำหรับการรับสัญญาณ Wi-Fi ตัว dongle ก็จะเป็น USB ธรรมดานะครับ สามารถถอดออกมาได้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องระบายอากาศแล้วก็ปุ่ม power ส่วนสำหรับด้านที่หันเข้าห้องโดยสารจะไม่มีหน้าจอนะครับ แต่ว่าจะมีเป็นไฟแสดงสถานะ GPS แล้วก็การบันทึก ถัดลงมาจะเป็นลำโพง ปุ่มสำหรับ mark เหตุการณ์ แล้วก็ปุ่มสำหรับการจัดการ Wi-Fi ส่วนสำหรับกล้องหลังก็จะสามารถปรับก้มเงยได้ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นช่อง Micro USB สำหรับการเชื่อมต่อกับกล้องหน้า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเทปกาวนะครับ ตัวนี้การยึดเนี่ยก็สามารถแปะไปที่กระจกหลังได้เลย ต่อไปดูภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันสักเล็กน้อยครับ สำหรับด้านในกล้องตัวนี้นะครับจะเห็นว่าตัวบอร์ดเนี่ยไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่ หรือว่าตัว supercapacitor เลย เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อไฟโดยตรงจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ของรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมครับปลาเสื่อมครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรให้เสื่อมทั้งนั้น ตัวเก็บพลังงานจะมีแค่ตัวถ่าน RTC ซึ่งถ่านตัวนี้สำหรับการเก็บเวลาแล้วก็วันที่ อายุการใช้งานก็เป็น 10 ปีครับที่น่าสนใจคือ heatsink ของกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นแบบบางนะครับแล้วก็ไม่ได้มีซี่ๆเหมือน heatsink ทั่วไป marking ที่ตรง heatsink เขียนว่า next one เท่าที่ลองหาข้อมูลดูก็เป็นบริษัทในเกาหลีใต้นะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการทำบอร์ด PCB แล้วก็ heatsink แบบบาง แต่ว่าเป็น Vapor Chamber หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็สำหรับ processor หน่วยประมวลผลต่างๆเนี่ยก็จะมีการ shield ไว้ แล้วก็ตัว shield เนี่ยมีการเชื่อมกับตัวบอร์ดไว้นะครับ ก็เลยไม่สามารถแกะมาดูได้ แล้วก็ส่วนตัว dongle Wi-Fi นะครับ ตัวเสาสัญญาณแล้วก็ชิป Wi-Fi เนี่ยก็จะอยู่ในตัว USB dongle ตัวนี้หมด ลองถอดตัว dongle ไปเชื่อมต่อกับคอมนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ โดยข้อมูลที่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว NIC ของทาง Realtek รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi AC ที่ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันนะครับสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยการต่อไฟผมก็แนะนำให้เชื่อมต่อผ่านฟิวส์โดยตรงนะครับ เพราะว่าโหมด Parking หรือว่าโหมดจอดรถเนี่ยมันจะทำงานได้สมบูรณ์แบบที่สุด ส่วนการเชื่อมต่อผ่าน OBD2 เนี่ยมันจะใช้การเช็คตัวแรงดันของแบตเตอรี่เอา ตัว Parking Mode มันอาจจะมีการ delay หรือว่าไม่แม่นยำเท่ากับการเชื่อมต่อกับระบบฟิวส์โดยตรงครับ สำหรับการติดตั้งกล้องเข้ากับกระจกหน้ารถ กล้องตัวนี้เขาไม่ได้ให้แผ่นสูญญากาศมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ไปหาเพิ่ม หากจำเป็นต้องแกะตัวกล้องออก ตัวฟิล์มกรองแสงของรถยนต์จะได้ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็การแปะเทป2หน้า ตัวนี้เขาไม่ได้มีหน้าจอ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ดูภาพ preview แล้วก็เส้นไกด์ในแอปพลิเคชันนะครับ การแปะเนี่ยมันจะได้ตรง ส่วนกล้องหลังก็สามารถแปะเข้าที่กระจกหลังได้เลย โดยกล้องตัวนี้สำหรับการติดตั้งภายในห้องโดยสารเท่านั้นไม่ได้กันน้ำครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูภาพจากกล้องติดรถยนต์ GNET G-ON 4 Pro ที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony Starvis 2 กันครับ ทดสอบเสียงที่บันทึกได้จากกล้องติดรถยนต์ GNET G-ON 4 Pro เสียงที่ได้จากไมโครโฟน Built-in ก็จะประมาณนี้ครับ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบการอ่านป้ายทะเบียนนะครับ กล้องตัวนี้ 4K Sony Starvis 2 เพราะฉะนั้นระยะมองเห็นที่ 2 เมตรจนถึง 8 เมตรเนี่ยสามารถอ่านได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ข้ามไปที่ 10 เมตรก็ยังเห็นอยู่ที่ 12 เมตรก็ยังพออ่านได้ แล้วก็ที่ 16 เมตร เลข 6 กับเลข 8 เริ่มแยกยาก ผมก็คิดว่าระยะหวังผลน่าจะอยู่ที่ประมาณ 12-14 เมตรครับ ส่วนสำหรับกล้องหลังที่ 2 เมตร 4 เมตรเนี่ยสามารถอ่านได้แบบสบายๆ ที่ 6 เมตรเริ่มแยกยากแล้วเลข 6 กับเลข 8 เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ที่ 8 เมตรเนี่ยไม่เห็นเลย ระยะหวังผลของกล้องหลังตัวนี้ผมให้ที่ 4 เมตรครับ ส่วนในเรื่องของไฟล์กล้องตัวนี้บันทึกมาเป็นไฟล์นามสกุล .jdr ก็ต้องใช้ player ของเขาในการดูนะครับ player ตัวนี้ก็สามารถดูได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ตำแหน่งรถยนต์แล้วก็ความเร็วตอนที่ขับขี่อยู่ แล้วก็จะมีบอกประเภทของเหตุการณ์นะครับ ว่าตอนที่บันทึกอยู่เนี่ยเป็นเหตุการณ์ชนิดไหน แล้วก็ถ้าต้องการ Export เป็นไฟล์ .mp4 เนี่ยเราก็สามารถกด Save ได้นะครับ โดยเลือกว่าจะ save เป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลัง แล้วก็สามารถ setting ตัวกล้องได้ครับ เพราะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยตัวไฟล์ setting อ่ะมันจะอยู่ใน micro SD card ก็สะดวกสำหรับรถ fleet รถองค์กรนะครับ เราสามารถ Copy ตัว config ไปลงใน micro SD card อื่น แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย ส่วนสำหรับไฟล์ MP4 ที่ Export มานะครับ ก็จะ encoding เป็น HEVC H265 ขนาดไฟล์ของกล้องหน้าอยู่ที่ราวๆ 200 เมกะไบต์ต่อ 1 นาที กล้องหลังอยู่ที่ 45 เมกะไบต์ต่อ 1 นาที บันทึก 1 นาทีใช้พื้นที่รวมทั้งหมด 245 เมกะไบต์ ถ้าใช้ micro SD card ขนาด 64 GB จะสามารถบันทึกได้ประมาณ 4.4 ชั่วโมง การ์ด 128 GB บันทึกได้ประมาณ 8.7 ชั่วโมง แล้วก็การ์ด 512 GB นะครับ บันทึกได้ประมาณ 34 ชั่วโมง ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของโหมดจอดรถนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำได้ดีเลย ใครที่ซีเรียสเรื่องการบันทึกตอนจอดรถเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจ โดยในตอนที่เราดับรถไปแล้วเนี่ยตัวกล้องก็จะบันทึกแบบ time lapse ก็จะเป็นการบันทึกภาพทุกๆ 1 วินาที แต่ว่าถ้าตัวกล้องจับความเคลื่อนไหวได้ ไม่ว่าจะเป็นจากด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง หรือว่าตัวรถโดนแรงกระแทก ตัวกล้องก็จะบันทึกวิดีโอความเร็วปกติจนจบเหตุการณ์ แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยไฟ LED แสดงสถานะจากที่วิ่งช้าๆ ก็จะกลายเป็นกระพริบถี่ๆนะครับ ก็เพื่อเป็นการเตือนคนภายนอกนะว่าตัวกล้องเนี่ยกำลังบันทึกอยู่ แต่ก็สามารถปิดได้นะครับ ผมให้กล้องรุ่นนี้เป็น The Best สำหรับการบันทึกวิดีโอตอนจอดรถ เพราะว่ามันตรวจจับจากการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวอะไรมามันบันทึกหมด ดังนั้นแล้วโอกาสพลาดเหตุการณ์สำคัญเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อย แล้วก็หากการทำงานของโหมดจอดรถเนี่ยแบตเตอรี่ของรถยนต์ต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ ตัวกล้องก็จะปิดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ตัวกล้อง GNET G-ON 4 Pro เนี่ยจะมีโหมดการทำงานด้วยกันทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกเนี่ยก็คือการที่ตัวกล้องปล่อย Wi-Fi ออกมา เราเชื่อมต่อไปที่ตัวกล้องโดยตรง แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโหมด Cloud ซึ่งโหมด Cloud เนี่ยตัวกล้องจะต้องไปเกาะกับ Wi-Fi ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวกล้องไม่ได้มีโมเด็ม 4G หรือว่าใส่ซิมได้นะครับ เราจะต้องมีตัว Wi-Fi พกพาให้ตัวกล้องเนี่ยไปเกาะ โอเค เดี๋ยวก็มาดูที่โหมดแรกกันก่อนนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อไปที่ตัวกล้องผ่าน Wi-Fi โดยตรง ก็แอปพลิเคชันที่ใช้นะครับ ก็จะชื่อว่าแอปพลิเคชัน GNET เสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ตัวกล้องปล่อยออกมา รหัสผ่านค่าเริ่มต้นก็จะเป็น QWERTYUIOP นะครับ หลังจากเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi เรียบร้อยเรากลับมาที่แอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ต้องไปทำการกดยืนยันนะครับที่ตัวกล้อง โอเค ตอนนี้ก็ทำการผูกตัวกล้องเข้ากับแอปพลิเคชันเรียบร้อย ฟีเจอร์ที่ทำได้นะครับ เราก็สามารถดูภาพ preview แบบสด ผ่าน Wi-Fi ที่ตัวกล้องมันปล่อยออกมาได้ ก็สามารถดูได้ทั้งกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องหลัง แล้วก็สำหรับการดูย้อนหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูแบบเป็นไฟล์นะ แต่ว่าต้องดูตามช่วงเวลาเอา ไม่มีการดูเป็น preview หรือว่าดูเป็นไทม์ไลน์อะไรทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องกดดูเอาว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ มันคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรอยู่ แล้วก็ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วมันไม่สามารถเลื่อนได้เนี่ย เราจะต้องกด view more นะครับ เพื่อให้ตัวกล้องมันโหลดไฟล์ที่ก่อนหน้านั้น แล้วก็ถ้าผมต้องการจะดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ ผมก็แค่กดดาวน์โหลด แล้วก็กด save video เอาเสียงด้วยหรือไม่ก็ yes นะครับ โหลดก็ค่อนข้างเร็วครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้เป็น Wi-Fi 5 GHz โอเค แล้วหลังจากนั้นตัวไฟล์ก็เข้ามาสู่โทรศัพท์มือถือเรียบร้อย แล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่า ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าไฟล์นะครับ เช่นความละเอียด อันนี้เราก็แน่นอนนะครับ เราตั้งไว้สูงสุดอยู่แล้ว frame rate ที่ตั้งได้นะครับ ก็สามารถตั้งได้ 30 25 20 15 นะครับ ต่ำสุดจนถึง 2 เฟรมต่อวินาทีเลย แล้วก็เรื่องของ voltage management นะครับ เกี่ยวกับโหมดจอดรถ ว่าเราต้องการให้ตัวกล้องเนี่ยตัดการทำงานเมื่อแรงดันของแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ยเหลือกี่โวลต์นะครับ ก็สามารถตั้งได้ทั้งของ 12 โวลต์แล้วก็ระบบ 24 โวลต์ ผมก็ตั้งไว้ประมาณ 12.3 นะครับ แบตเตอรี่ของรถเนี่ยจะได้ไม่ต่ำเกิน จะได้สามารถสตาร์ทติดได้ง่าย แล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าโหมดจอดรถเนี่ยจะให้ทำงานหลังจากที่เราดับรถไปแล้วกี่ชั่วโมง ผมตั้งให้เป็น 3 ชั่วโมง แล้วก็ระบบ ADAS ตัวนี้มีการเตือนนะครับ Lane Departure รถออกนอกเลน ตัวรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัว แล้วก็เตือนการชนรถคันข้างหน้า ตรงนี้ผมไม่ใช้นะครับ ก็ขอปิดไปแล้วกัน แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ปิดเนี่ยก็คือเรื่องของเสียงครับ กล้องตัวนี้ก็สามารถมาตั้งความดังของลำโพงได้ แต่ก็ต้องบอกว่าความดังของลำโพงเนี่ยผมตั้งไว้ high สูงสุดแล้ว แต่ว่าเสียงก็ยังไม่ได้ดังมากนะครับ คือลำโพงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่อะสำหรับลำโพงของกล้องตัวนี้ ผมก็เลยคิดว่าตัวระบบ ADAS เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าลำโพงมันไม่ดังก็ไม่ได้ยินเสียงเตือนอะไรใด ๆ ทั้งนั้น ถัดไปก็เรื่องของอีเวนต์การบันทึกเหตุการณ์ว่าไฟล์วิดีโอเหตุการณ์เนี่ยเราจะเอาความยาวกี่วินาที ค่าเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 20 วินะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเป็น 30 วิแล้วกันให้มันยาวๆหน่อย แล้วก็ความไวของเซ็นเซอร์ในการตรวจจับแรงสั่นสะเทือน เราจะตั้งความไวไว้ที่เท่าไหร่นะครับ เลขน้อยเนี่ยก็คือความไวน้อยนะครับ แล้วก็เลขมากเนี่ยคือความไวสูง ผมก็ขอตั้งไว้ 1 เลยแล้วกัน เพราะว่าแค่ระดับต้นๆเนี่ยมันก็ค่อนข้าง sensitive นะครับสำหรับกล้องตัวนี้ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นการตั้งเวลา ตัวกล้องสามารถตั้งเวลาการ reboot โดยอัตโนมัติได้สำหรับใครที่กลัวกล้องมัน hang มันค้างนะครับ เราสามารถตั้งได้เพื่อแบบความเสถียรสูงสุดนะครับ ให้มัน reboot ทุกวันอะไรแบบนี้ แล้วก็ time zone ประเทศไทยเราก็มาตั้งไว้ GMT บวก7นะครับ เดี๋ยวตัวกล้องมันก็จะทำการ sync เวลาจาก GPS โดยอัตโนมัติ แล้วก็เรื่องของ Memory นะครับ การ format card ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต้องมาตั้งค่านะ แล้วก็ Information ข้อมูลลายน้ำ เราต้องการให้ข้อมูลอะไรที่ฝังเข้าไปในวิดีโอบ้างเราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการเปิดปิด LED ด้านหน้านะครับสำหรับตอนที่เป็น Parking Mode แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นการใช้งานตัวกล้องในโหมด Cloud ที่ตัวกล้องจะไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า WithCloud มา หรือว่าจะใช้ผ่านเว็บไซต์ก็ได้ ซึ่งผมก็แนะนำให้ใช้งานผ่านเว็บไซต์นะครับ เพราะว่า interface อะไรเนี่ยมันใหญ่กว่าแล้วมันใช้งานง่ายกว่า ในตัว WithCloud เนี่ยก็ให้เข้าไปที่เมนู Vehicle Management แล้วก็ใส่ข้อมูลของรถของเราเข้าไปนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้ป้ายทะเบียนอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถรู้ได้ในภายหลัง หลังจากนั้นเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือให้ใส่ตัว serial number ของตัวกล้องเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกด add แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการใช้งาน ซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับกล้องตัวเดียวเนี่ยไม่เสียค่าบริการนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามอ่ะตัวเว็บไซต์เขาบังคับให้ผูกกับตัวบัตรเครดิตไว้นะครับ โอเค หลังจาก add ตัวกล้องเข้ากับระบบ Cloud เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับ Wi-Fi ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็กลับมาที่แอปพลิเคชัน GNET แล้วก็ไปที่ตัวเมนู Cloud แล้วก็เลือก Cloud Use แล้วก็เลือก SSID นะครับ ก็คือจะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi ที่เราต้องการให้ตัวกล้องเนี่ยเชื่อมต่อ ของผมก็จะชื่อ Wi-Fi ว่า AAP นะครับ แล้วก็รหัสเป็น 1122334455 แล้วหลังจากนั้นก็ทำการกด Save นะครับ ซึ่งการ Save Setting แต่ละครั้งเนี่ยตัวกล้องจะต้องทำการ Reboot 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็กด Yes ไป โอเค พอตัวกล้องพูดว่า Cloud is connected เนี่ยแสดงว่าตัวกล้องตอนนี้เชื่อมต่อกับระบบ Cloud เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถดูภาพสดจากตัวกล้องได้แล้วครับ สิ่งที่ดูได้นะครับก็จะเป็นภาพสดจากกล้องหน้านะครับ แล้วก็เราสามารถดูกล้องหลังได้เช่นกัน โอเค ก็ใช้เวลาโหลดประมาณ 10 วินาทีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราปล่อยให้ตัวกล้องด้วย แล้วก็เราสามารถดู location ของรถได้นะครับ ว่าตอนนี้จอดอยู่หรือว่าขับอยู่ที่ไหน แล้วนอกจากนี้ตัวระบบ With Cloud เนี่ยเราก็สามารถดูวิดีโออีเวนต์หรือว่าวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงกระแทก การสตาร์ทรถ การดับรถนะครับ ซึ่งในระบบเขาก็จะมีการ snapshot วิดีโอสั้นเก็บไว้ เราก็สามารถเรียกดูจากตัว With Cloud ได้เลย แล้วก็สำหรับวิดีโออื่นๆที่อยู่ในตัว SD card นะครับ เราก็สามารถเรียกดูภาพแบบ preview ผ่านตัวเว็บไซต์ได้เช่นกัน แล้วก็จะมีตัว GPS tracking นะครับ ก็จะเป็นการติดตามว่ารถยนต์เนี่ยวิ่งไปไหนมาบ้าง เริ่มขับตอนกี่โมง แล้วก็จอดตอนกี่โมงนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถดูข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็จะเป็นการทำ geofence นะครับ ก็คือการทำโซน ถ้าเกิดว่ารถวิ่งเข้าหรือวิ่งออกจากโซนเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือน และสุดท้ายก็จะเป็นสถิติการใช้งานรถยนต์ ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าช่วงเวลาไหนบ้างที่มีการขับขี่ ขับขี่เป็นระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ สุดท้ายก็มาสรุปกันนะครับสำหรับตัว GNET G-ON 4 Pro เริ่มจากเรื่องของราคากันก่อนนะครับ ราคาเปิดตัวในไทยอยู่ที่ 19,900 บาท ซึ่งราคานี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่ไม่ใช่กล้องติดรถยนต์ที่ราคาถูกครับ ราคานี้เนี่ยยังไงคุณก็ได้ไฟล์ที่คุณภาพดีอยู่แล้ว แล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือโหมดจอดรถที่จะมีการบันทึกตอนที่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็ไฮไลท์หลักที่ยี่ห้ออื่นยังไม่มีนะครับก็คือเรื่องของระบบคลาวด์ที่ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเพิ่มดูภาพสดดูข้อมูลดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าเว็บได้เลย แล้วก็ตัวระบบคลาวด์ของเขาเนี่ยก็ทำมาสำหรับการรองรับการดูข้อมูลรถหลาย ๆ คัน ซึ่งผมมองว่ามันก็เหมาะสำหรับรถ fleet รถองค์กรนะครับที่ผู้บริหารเนี่ยสามารถดูข้อมูลทุกอย่างได้จากหน้าเว็บที่เดียวเลย แล้วก็ราคานี้เน้นความสบายใจจ่ายแล้วจบ เพราะว่าราคาก็รวมค่าติดตั้งโดย Car Cam Store เรียบร้อย ส่วนสิ่งที่เป็นข้อสังเกตสำหรับกล้องตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่มันจะใช้งานไม่เหมือนกล้องตัวอื่นในท้องตลาดนะ ไฟล์ไม่ได้บันทึกมาเป็น MP4 โดยตรงต้องมีโปรแกรมในการดู แล้วก็โหมดการทำงานนะครับก็มีทั้งโหมด Wi-Fi แล้วก็โหมด Cloud ตอน setup ครั้งแรกอาจจะมีความงงนิดนึง เวลาซื้อก็แนะนำให้เตรียม Wi-Fi Hotspot ให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ทางร้านเนี่ย setup ให้เลยนะครับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถดูได้จากคำบรรยายข้างล่างสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ